ปิยธัมโม ที่ได้มรณภาพณวัดเลขที่เจ็ดสิบเก้าออกไปเรียบร้อยศูนย์เก้าเจ็ด อายุตุปอเก้าสิบเอ็ดพรรษาสดออกล่างเก้าหนึ่ง ตอนนี้ยังเหลือสองหนึ่ง อายุพรรษา และวันนี้วันที่สิบครับบอกว่าอันใดจะขึ้นบนลงล่าง ไปเอานักเอาหนาห้าคูณห้าปอครับกุ้มกินกุ้มตานเนาะ
ไผ่บะปิ๊กก็อยู่ด้วยกันนี่เนอเขาเข้ากับป่าเหลือเยอะแยะ แปะสะป่านินเต็มแดกเต็มแดก โรงทานยังมาเรื่อยๆนะ ไอ้เกมามันชุดใหญ่ปะโด ไอ้ยำหัว แหมมา ชุดใหญ่มาแล้วเนอะโรงทาน กินกันวันค่ำนะวันนี้นะ <laughs> อ่า